กันตื่นนอนมาสบายมีเสียงไก่ขันเมื่อกี้เราไปวัดมาแล้วทุกคน ไปวัดที่มีพระสงฆ์ที่สูงที่สุดในประเทศจริงๆต้องบอกที่สูงในในโลกก็ได้นะสูงที่สุดในโลกเนี่ยค่ะวัด หนองผักชีเห็นไหมธรรมชาติมากๆเลยทุกคนต้นว่าเนี่ยจริงๆเนี่ยลูกยักษ์มากนะทุกคนลูกใหญ่เหมือนองุ่นนะมะเขือเทศสีดาเลยเนี่ยค่ะ ปลาดูทุกคนฝูงปลาเดี๋ยวจะไปเลี้ยงปลาไหมจะมีอาหารปลาให้เลี้ยงทุกคนจ๋า นี่ค่ะเราไปกราบเอ่อหลวงพ่อดำมาแล้วนะฮะหลวงพ่อดำเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากเลยทุกคนวัดนี้จะมีงานประจำปีทุกปีค่ะเข้ามาในซอยพหลห้าสิบสองมีไก่แจ้เยอะมาก พหลโยธินห้าสิบสองแล้วเดินมาจนสุดเลยฮะจะเจอวัดอยู่ตรงสุดวัดเลยสุดถนนเลย บี ที เอส สะพานใหม่ทุกคนจะไปดอนเมืองที่นี่ก็มีรถตู้บริการทุกคน เนี่ยจะไปนั่งข้างล่างก็ได้ ทุกคนจ๋าบรรยากาศดีมากและที่สำคัญนะ บริการกันเองมากๆนะฮะเจ้าของลงมาดูแลเองเลยแต่แต่เราก็ไม่รู้สึกว่าเออจะจะทำให้เกรงใจเพราะว่าความเป็นกันเองความเป็นส่วนตัวนอนสบายมากทุกคนเข้าออกตลอดฮะบางคนบอกว่าจะเข้าออกลำบากไหมพอเวลาเป็นโฮมความเป็นโฮมสเตย์บางคนชอบมองว่าเออเจ้าของบ้านเจ้าของกิจการเขาจะมาวุ่นวุ่นวายไม่ฮะเขาจะปล่อยเราฮะ เขาจะเข้าใจว่าเราเองต้องการความเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ยิ่ง double ความมีน้ำใจ นะฮะกาแฟกาแฟก็มีค่ะมีคาเฟ่เรื่องเก่าเล่าเรื่องของเก่าหายากมากซึ่งเป็นโฮมสเตย์แห่งแรกในกรุงเทพนะ ที่ที่นี่ได้รับการรับรองมาตรฐานของการท่องเที่ยวเลยทุกคนเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ ทุกคน อืม อร่อยมาก เดี๋ยวเราเช็คเอาท์ก่อนเที่ยงอืมนึกออกแล้วเราเจอร้านแกงใต้ ฮะ เดินออกไปตรงนี้หน้าวัดไปหน่อยหนึ่ง ก่อนจะถึงชาตันหยงอะฮะ ก็จะเจอร้านแกงใต้นะฮะเดี๋ยวซื้อแกงใต้กลับไปกินที่คอนโดไหมดีไหมฮะ กลับไปทำหลักสูตรมีแกงใต้ทาน อืม นี่ลองท้องไปก่อนทุกคน นะฮะมัวแต่นั่งลบเมมค่ะ เมมมือถือเต็มถ่ายให้ทุกคนนะฮะเก็บเอาไว้ แล้วก็ไม่ได้ลง ทันทีมันก็เยอะขึ้นแล้วก็เมมเก่าก็ต้องลบเคลียร์ ไปมาหลายที่ใช่ไหมฮะ อย่างล่าสุดไปสุพรรณ เราก็ไปวัดแคมาไปถ่ายวัดแค ไปย่างเนยสุพรรณ ย่างเนยสุพรรณนี่ดีนะ กับย่างเนยทุ่งสง แต่บางย่างเนยที่ ผู้จัดการบางทีเขาก็ไม่ค่อย โอ้เท่าไหร่ก็มีนะ เราก็ไม่เข้าเดินออกเลย อืม อร่อยมาก เดี๋ยวไปไปพักที่โรงแรมลอฟเรสซิเดนที่สุพรรณเลิศมาก แล้วก็ โรงแรมกิ่งโพไซก็ระดับตำนานเก่าแก่ แล้วก็ใกล้ๆกันก็เป็นวาสิทธิซิตี้ค่ะ แต่ถ้าไปตรังก็ไปณทับเที่ยงไปกินหมูย่างตรัง นะฮะ พงโอชาประมาณอย่างเงี้ยฮะ อร่อยมาก ที่พัทลุงก็ลานนาโฮมสเตย์เลิศมาก ไปกินสเต๊ะเลดบีฟใกล้ๆกันเลยบิ้งนาคาเฟ่ก็อยู่แถวนั้นหมดเลยไปมาหมดแล้วค่ะทุกคน ภูเขาอกทะลุสวยมาก หาดใหญ่ก็ไปโรงแรมเอ่อ Race R A I S E The Race ตรงแถวมอเซ็นทรัลเฟสติวัลไอ้นั้นก็เลิศวิวสวยนะ ถ้าเชียงใหม่นะฮะ เป็นโรงแรมเอสเทียก็สวยฮะพาราโซแถววัดดวงดีอะทุกคน แล้วก็ท็อปนอตแถวท่าแพนอตวินก็ตรงแถวตะแกงละแกงที่มีอาหารเช้าดังๆนะฮะโกอ้วน อร่อยมาก ที่ลืมไม่ได้คือภูเขาโฮสเทลหลังวัดพระสิงห์อ่ะ บางคนไม่รู้นะ ก็เดินเข้าวัดพระสิงห์ออกหลังวัดจะเจอโฮสเทล ที่แบบ ออกไปสวนดอกได้เลย แล้วก็ไปกินซันเลคาเฟ่ตอนเช้าๆ แต่ในกรุงเทพนะ ถ้ามาแถวพหลนะ นึกถึงนี่เลยค่ะ ทุกคน ภูระหงโฮมสเตย์บรรยากาศดีมาก มาไหว้พระ มาสักการะหลวงพ่อสูงค่ะ ซึ่งเป็นศพท่านสังขารท่านไม่เน่าค่ะ เดินเข้าไป แล้วก็ไว้ไว้หลวงพ่อหลวงพ่อดำ มี เจ้าแม่นางตะเคียนด้วย ทุกคน นี่ห้องเลิศมากนะ เราชอบมาก แอร์เย็นฉ่ำๆเดี๋ยวลบเมมต่อทุกคนเมม เต็มแน่นๆ ต้องเคลียร์ไว้ล่วงหน้าฮะเดี๋ยวถ่ายไม่ได้ทุกคน อืมอันนี้เป็น กะเพราหมูตุ๋นของ ก๋วยเตี๋ยวใบบัว เดินเข้ามา พหลห้าสิบสองลงรถไฟฟ้าเดินมาเรื่อยๆ ชมวิว ชม ถนนมา ร้านเต็มไปหมดเลยทุกคน ก่อนจะถึงภูระหงโฮมสเตย์จะมีร้านร้อยแปดพันประการนะ เราก็เลือกร้านที่ เลิศๆนะ ก๋วยเตี๋ยวใบบัว อืม เดินมาก็จะเจอชาตันหยง แล้วก็ภูระหง แล้วก็แกงใต้ก่อน